สวัสดีครับ ผมช่องกูแบสาแม แทรกเตอร์นะครับ มาดูกัน เครนยี่สิบห้าตันนะครับจะยกจะยก แมคโคร KOMATSU PC สี่สิบห้าขีดหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ ต้องยกนะครับเพราะจะข้ามฟุตบาทไม่ได้ครับ ต้องยกกับเครนนะครับ น้ำหนักของ ตัวแมคโครนะครับ KOMATSU PC สี่สิบห้าขีดหนึ่งนี่ก็ ตีไปเลยนะครับสี่ สี่ตันห้าครับ สี่ตันครึ่งนะครับ สี่พันห้าร้อยโลนะครับ ครับจะยกแล้วครับ ยกแล้วครับ ยกแล้วครับ ดูนะครับท่านผู้ชม แมคโครลอยนะครับ บินได้ ดูนะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ครับที่ อำนวยความสะดวกนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ครับก็ต้องต้องมีที่รองครับ นี่ครับเจ้าของอ่าคนขับเครนนะครับ ครับก็ประสานงานได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด นะครับ ก็ฝาก ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ Facebook ก็ฝาก ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็จบการรีวิว ของรถเครนยี่สิบห้าตันนะครับยก แมคโคร KOMATSU PC สี่สิบห้า นะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ